สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่ที่ Fishing God ค่าย spadegaming กันเช่นเคยค่ะทุกคน เอาวันนี้ทุน สองร้อย เราจะไปที่ห้อง Expert กันนะทุกคนนะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทนะห้องนี้ มา เดี๋ยวเราจัด bet หนึ่ง บาทไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน เล่นแบบไม่ประมาทนะทุกคนนะ ยังไง ป๋ามา โอ้โห รอดไหมวันนี้ มังกร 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 โอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ยังไม่ได้เลย ขอ ขอเถอะ ขอเถอะ ถุงอ่างเปามา ถุงอ่างเปามา ขอตรงนี้ละกัน โอ้ย สิบบาทอีกแล้วทุกคน โอ้โห มือไม่หมานเลยนะวันเนี้ย มา อุ้ย สวย มังกรได้มาหกสิบ โอเค ขอราชามังกรมาอีก ราชามังกรมา ยังไงจ้า ยังไงจ้า อุ้ยทุกคน ปืนทะเลเพลิงมาว่ะ ขอทะเลเพลิงละกัน ได้ไหม นี่ สวยทะเลเพลิงร้อยนัดมาเลยลูก ยังไง ขอร้อย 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 โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้รอบนี้ได้หกสิบนัดทุกคน ขอราชามังกร โอ้ได้ไหม โอ้เหนียวจัด วันนี้ยังไง เฮ้ยทุกคน โอ้ได้สิบบาทอีกแล้ว อะไรวะ ยังไง วันนี้รอดไม่รอด ทะเลเพลิงอีกสักรอบสิ มังกรดีกว่า มังกรดีกว่าคุณ ได้เท่าไหร่คูณหกสิบ ได้มาหกสิบบาททุกคน สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าแชทมาก็ได้ แอท เอ็ม ที สี่ สี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ มังกร เอ้ย พญานาค เอ้ย พญานาคเขาว่า ราชามังกรมา มาดิ มาดิ ราชามังกรมาดิ ขออีกได้ไหม มังกรทันหรือเปล่า โอ้โห มังกรไม่น่าทันแหละ โอ้โห ตึงว่ะวันนี้ Fishing God อะ เอ้ย มังกรมา มังกร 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 โอ้ย โอ้ยังตึงอ่ะวันนี้อุ้ย แมงกะพรุน แมงกะพรุนหัวกระสุนหรือเปล่า มาดิ โอ้โห รอบนี้ได้มาเท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็นว่ะ อืม ไม่เป็นไร ช่างมัน ขอดูอังเปาอีกสักรอบได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ มาดิ โอ้ย มาสักที มาสักที เกือบไปแล้ว ได้วัน โลมาทองได้มาร้อยหนึ่งนะทุกคนนะ ปรับ bet ขึ้นไปเลย อย่ารอช้าค่ะทุกคน จัดไปไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ bet หนึ่งตึงนะ จัด bet สองสิ ราชามังกรมาสวย สวย มาดิ รัว รัวไป รัวไป โอ้โห มาดิ โคตรสวยอะทุกคน ยังไง สำหรับใครที่อยากตามนะสามารถตามมาได้เลยทุกคน สมัครสมาชิกกับเราวันนี้ เรามี gift set แจกให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้สี่สิบสามสุดท้ายฉัน ยัง ยัง อ้ออุ้ยนี่ ทุกคนเราได้ราชามังกรมาสองร้อยทันพอดีนะ เกือบไปแล้วนี่ มังกรมาอีก โอ้โห โชคดี เกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะทุกคนนะ โชคช่วยนาทีสุดท้าย ไฮ ขึ้นมาสี่ร้อย ยังไง ขอไปต่อละกันทุกคน ยังไงฉลามมาหกสิบโอ้โห เปลี่ยนด่านอีกแล้ว มา เดี๋ยวจัดแค่ฉลามละกันทุกคน ตัวเล็กปล่อยมันไป ปล่อยให้มันเติบโต ปล่อยให้มันเติบโตอีกตัวสิลูก ยังไงลูก อีกตัวลูก อีกตัว อีกตัว โอ้โห ตัวสุดท้ายตึง ตึงเหรอ ตึงเหรอ จัดไป จัดไป โอ้โห ตึงจริงว่ะทุกคน ได้จัดตัวเล็กแหละดูทรงอะ โอเค ช่างมันทุกคน ปล่อยมันไปแล้วกัน สำหรับใครที่อยากตามนะ สมัครสมาชิกกับเราวันนี้เรามี gift set แจกให้นะทุกคนนะ เป็นแก้วน้ำ กับพัดลมพกพาแจกให้สองชิ้นเลยนะจ๊ะ เพียงแค่เป็นสมาชิกเท่านั้น ไม่มีบริการเก็บปลายทาง ไม่บวกเพิ่ม ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนนะ แจกให้ฟรี จัดส่งให้ฟรีจริงๆ เพียงแค่เป็นสมาชิกเท่านั้นเด้อ ใครที่สนใจอยากได้ก็สามารถตามมาได้เลย เรายังมีกิจกรรมอีกเยอะนะทุกคนนะ ใครอยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไรน่าสนใจไหม สามารถตามมาได้เลยลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะทุกคนนะ ยังไง ขอวาน โคตรสวยคูณร้อยยี่ไปเลย ขอดูอ่างเปาแล้วกัน มา อีกสักหน่อยแล้วกันทุกคน ดูอ่างเปามาสิ มาสิ มาสิ
Golden Fortune Bag.
ขอมือมันมานตรงนี้
Wealth and prosperity belongs to you now.
โอเคได้ร้อยหนึ่งก็ ถือว่าสวยงามทุกคนนะ ดีนะไม่ได้สิบบาทอีกอะ ยังไง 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 อุ๊ย ราชามังกรมา ขอราชามังกร สวยสวยสวยๆมาลูก สวยๆมา ต่อดิ โอ้โห ต่อดิ ต่อดิ ยังไง ยังไง
You are rich.
ต่อดิต่อดิ มาสวย ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โอ้ ยเออร้อยหกสิบ
All the wealth of the ocean belongs to you.
อู้สองร้อย โอ้เกือบไปแล้วนะทุกคนนะ คือสวยงามมาก ใครที่อยากตามสามารถตามมาได้เลย โอเค ขออีกสักหน่อยดิ
You can become a king now.
ดูอ่างเปาแล้ว กัน มาจะดูอ่างเปา อุ้ย
Golden Fortune Bag.
สวยตรงนี้ โอ้
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
ยได้ แล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ ใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยเด้อ